ทำธุรกิจออนไลน์ขายอะไรดี ถึงจะ work โอเค สวัสดีครับทุกคนครับครูวุฒิครับวันนี้มีเวลานิดหน่อยนะครับ ก็เลยมาอัดคลิปนะครับ คุยกับทุกคนถึง ไอเดียว่าถ้าเราอยากจะเปิดธุรกิจไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์เนี่ย เราจะขายอะไรดี เคยคิดไหมเคยนั่งคิดไหมครับ ไอเดียนี้นะครับ เอ่อเวลาเราถามว่า เออเราจะขายอะไรดีนะ ส่วนใหญ่เราก็คำตอบที่อยู่ในหัวเรานะ มันก็จะออกมาประมาณว่าสิ่งที่เราเคยเห็นคนขายอยู่แล้ว หรือสิ่งที่เขามีคนขายดีอยู่แล้ว สิ่งเหล่านี้มักจะ ผุดขึ้นมาในหัวเราเป็นอันดับแรกนะครับ ทีนี้พอเราวิเคราะห์เจาะลึกลงไปฮะ ถ้าสมมติสิ่งที่มันมีคนขายดีอยู่แล้วนะครับ แล้วถ้าเราไป เปิดขายแข่งกับเขาบ้างเนี่ยนะครับ เราจะสู้เขาได้ไหม นะครับไอ้นี่คือสมมติเราลองคิดไปเราจะสู้เขาได้ไหมเอ๊ะหรือว่า เอ่อมันมีเจ้าตลาดอยู่แล้วเนี่ยเราอาจจะสู้เขาไม่ได้นะครับ เราลองมองมาอีกเอ่อสินค้าที่ยังยังมีคนขายไม่เยอะลองดูซินะครับลองมีคนขายยังไม่เยอะ แต่ว่ามันมีขายในตลาด นะครับ มันก็พอขายได้ทีเนี้ยถ้าเราจะลงไปเล่นเกมนั้นเนี่ยเอาสินค้าตัวนั้นมาขายบ้างเนี่ยลองคิดลึกลงไปอีกครับ แปลว่าอะไรเอ่อ ตลาดมันน้อยอยู่แล้วเนี่ยนะครับ มันขายขายไม่ดีอยู่แล้วเนี่ยเราจะเข้าไปเป็นผู้เล่นขายอีกเจ้าหนึ่งเนี่ยแปลว่าอะไรเราต้องไปแบ่ง margin ไปแบ่งตลาดกับไอ้ไอ้ที่ คนส่วนน้อยที่ขายกันอยู่แล้วเนี่ยนะครับมันก็ยิ่งจะน้อยลงไปอีกนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเจอทางตันว่าเอ่อขายแข่งกันแล้วก็ตัดราคาแล้วสุดท้ายก็ ก็ต้องเลิกก็ต้องเลิกก็ต้องเจ๊งกันไป นะครับทีนี้ ทีนี้เห็นเห็นไอเดียเรื่องฮะเวลาเราเราเรานึกว่าเราจะขายอะไรดีนะนะครับผมก็ยกตัวอย่างให้เห็นทั้งสองด้านทีนี้เนี่ยเราลองมาเปลี่ยนไอเดียใหม่ ลองเปลี่ยนคำถามใหม่ดูครับ เปลี่ยนจากคำว่า ขายอะไรดีเปลี่ยนเป็น ตอนนี้เนี่ย ในตลาด มันมีปัญหาอะไร นะครับในตลาดมันกำลังต้องการอะไรที่กำลังเป็นกระแส หรือทิศทางของโลกหรือทิศทางของสังคมเนี่ยเขากำลังต้องการอะไร นะครับแล้วเราลองไปดูซิว่าเราสามารถที่จะ หาสินค้าหรือหาบริการหรือหาวิธีการเนี่ยมาตอบโจทย์ลูกค้าได้ไหม เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนคำถามจากคำว่าขายอะไรดีเปลี่ยนเป็น ตอนนี้ลูกค้ามีปัญหาอะไรตลาดมีปัญหาอะไรนะครับตลาดกำลังต้องการอะไรอยู่อยู่ตอนนี้ แล้วเราไปหาคำตอบไปหาสินค้าไปหาบริการนะครับไปหาวิธีการมาตอบโจทย์ให้กับตลาดได้ไหม อย่างนี้ work กว่าไหม นะครับคำถามที่แล้วเนี่ยนะครับเราวิเคราะห์ไปสุดท้ายแล้วมันเจอทางตัน มันเจอทางตัน แต่พอเราเปลี่ยนคำถามปุ๊บเนี่ย คำตอบเนี่ยมีได้ไม่จำกัดเลยเพราะอะไรครับคนมีปัญหาตลอดตลาดมีปัญหาตลอด อยู่ที่ว่าเราจะจับตรงนั้นเจอหรือเปล่าจับช่องว่างจับปัญหาของลูกค้าแล้วหาสินค้าเนี่ยมาตอบโจทย์ลูกค้าได้หรือเปล่านี่คือไอเดียที่จะให้ในวันนี้ลองเปลี่ยนคำถามดูว่าจะขายอะไรดีเปลี่ยนเป็นคำว่าในตลาดกำลังมีปัญหาอะไรแล้วเราไปตอบโจทย์อะไรให้กับตลาดได้บ้าง